สวัสดีครับอยู่กับผมต้นไผ่ไมฮานะครับและในวันนี้ผมก็จะพามาเล่น map นี้กันนะฮะ map เดิมโอเคไปกันเลย เฮ้ย reload อีกแล้วหน้านี้อีกแล้ว รอผู้เล่นคนเดิน มีคนอื่นด้วยเหรอเอ้าใครเนี่ยเพื่อนผมเอง กำลังโหลดเกม กรุณารอการโหลดให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ โอ้ช่วงนี้ลิ้นพันนะครับต้องทำอะไรดีต้องกินน้ำมะนาว ถึงจะเปรี้ยวลิ้น กลับมาในบ้านสุดแสนอันอบอุ่นที่เราเคยอยู่เป็นประจำใครนะใคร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 นะ ไปนะไปนะ ไปนะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อคุณอยู่คนเดียวอ๋อแล้วคนข้างๆผมคือใครอะ ฉันควรจะเริ่มทำบ้านก่อนที่ มันจะทา ดูเหมือนว่าแม่ของฉันได้ส่งข้อความมาให้ฉันนะครับไหนดูซิ อย่าลืมฉันและพ่อของคุณจะไปพักผ่อนในอีกวัน ไม่ต้องกังวลฉันจำได้เอริก้ายังทำตัวแปลกมากอ๋อเอริก้าน่าจะเป็นน้องเราไม่งั้นก็แฟนละมั้ง ฉันก็เห็นเธอจ้องมองฉันจากหน้าต่างเมื่อฉัน บอกเธอว่าฉันไม่อาจออกไปข้างนอกได้แปลก ใช่ ฉันคิดว่าเราอาจจะไม่เหมาะสมกัน คุณควรพูดคุยกับเธอเกี่ยวกับมันอีกแล้ว ฉันจะทำในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเกี่ยวกับมันฉันตัดสินใจที่จะพูดคุยกับเธอในวันนี้ ฉันบอกเธอว่าฉันคิดว่าเราชวนเลิกกันห้าแฟนแล้วเหรอเธอไม่ค่อยมีความสุขเลย อีฉันขอโทษที่ได้ยินว่ามันไม่ได้ ผลลัพธ์ที่หวาน อย่าลืมทำความสะอาดบ้านในขณะที่เราไม่อยู่ และไม่จัดปาร์ตี้ ใช่ใช่แม่ฉันรู้ คุณโอเคไหม ฉันรู้ว่ามันยากที่จะเอาชนะการพังทลายว่าโอ้ยขี้เกียจอ่าน ไหนเขาบอกอะไรทำความบ้านให้สะอาดคืออะไรทำบ้าน
ไปต้นไผ่
ว้าว เฮ้ยใครมันวางไม่ดีวะเนี่ยโอ้ อ๋อการบ้าน ภายหลังในคืนนี้ ทำไมมันไม่มีเสียงเพลงบิ้วเลยอะต้องได้พูดเหรอภาค อะไร เกณฑ์บอกว่า เกมบอกว่าอะไร เกมบอกว่าอะไร ไม่รู้ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน อ๋อ ข้อความมา message จากภายนอก เอริก้าเนี่ย อดีตเอริก้า ว้าว ขอโทษก็ ขอโทษที่ฉันไม่สามารถออกไปข้างนอกวันนี้ได้ ทำไม ไม่ คุณเกลียดฉันหรืออะไร ฉันคิดว่าเราบางอย่างที่ร้ายแรง เออย่อดีกว่า ฉันคิดว่าเรามันไม่เข้ากันนะ ที่นี่บลูลี่ ฉันไม่สามารถขอโทษจริงๆ เฮ้คุณอยู่หน้าต่างของฉันเหรอ ฉันสาบานว่าฉันเห็นคนที่ดู <laughs> ฉันแค่อยากให้แน่ใจว่าความรักของฉันกำลังทำให้คุณโอเค กูบ้าแล้ว อ๋อ ยิ้มได้น่ารักมากเลยเขาต้องทำอะไร โอ้เชียผมเกลียดการซักผ้า แม่อย่าใช้ผมซักผ้าเลย ผมไม่อยากซัก ไปเที่ยวก็พอแล้ว ผมไม่เอา ผมไม่ซัก เฮ้ยมันกระโดดได้ มันชุกได้ นี่อ่ะซักเสื้อผ้าข้ามห้อง มีใครทำได้ไหม ไม่มีมีแต่ผมเท่านั้น เอริก้า นั่นเธอหรือไง <coughs> แป๊บนึงปรับไมค์ลงก่อน ทำไมผมแตก ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค เห็นใช่ไหม นายเห็นใช่ไหมต้นไม้ นายไม่เห็นนะ ใครกำลังเคาะประตูใครอื่นนะ อ๋อ มันคือต้นไม้ผมคิดไปเอง ตรวจสอบใครเกิด เอ๊ะเอริก้านั้นเธอหรือไง เพื่อนกูไปไหนวะ ขอโทษนะครับ อะไรเอริก้าต้องทำสิ่งนี้ไว้สำหรับฉัน เธอต้องเอาชนะมัน ฉันเลิกกับเธอเพราะเธอมักจะไล่ตามฉัน เอ้า ทำไมไล่ตามผิดเหรอ เธออยากรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน ฉันกำลังพูดคุยกับใครอยู่เสมอ มันน่ารำคาญนะ แปลกนะ ฮันแน่ สำหรับเสียงรบกวนจากชั้นบนหวังว่าเราจะไม่เจอเอริก้าแอบอยู่ในบ้านเรา เฮ้ยเพื่อนนายเจออะไร ฉันกำลังคลั่งไคล้ฉันจะบ้าตาย เฮ้พวกได้เปิดวิทยุวะฉันสาบานว่าฉันเห็นบางอย่างในหน้าต่าง เฮ้ยเอริก้าเธอนี่มันน่ารำคาญมากเลยนะ บางทีอาจจะเห็นสิ่งบางอย่างว้าวไหน ผมไม่เคยเห็นอะไรเลยนะ ฉันควรล็อกประตูแล้วนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะอะไร พูดสิสกิดเลยนะล็อกประตูทั้งหมดโอเชตหวังว่าจะไม่มีโจรเข้ามานะ เอริก้าฉันขอโทษจริงๆ ฉันไม่สามารถอยู่กับเธอได้เพราะเธอมันน่ารำคาญ เอริก้าหวังว่ากูจะไม่โดน jump scare นะอ้าว ไม่มีคิดเอง เนี่ยโดนเพื่อน jump scare ก่อน ไหน ยังไงต่อ อะไรที่ไหน หุย M4 M4 แต่เอาไม่ได้หรอกอย่าไปหาเฮ็ดฉันควรลองทำภารกิจให้เสร็จตอนนี้ทำอะไรอ่ะไปฉี่ไปขี้หรอฉี่ไปขี้หรอ เอริก้ากูบอกแล้วอย่าเข้ามาในบ้านกู ขอโทษที่ใช้คำหยาบนะครับแต่ผมอยากใช้ ไผเคาะประตูเนาะ ใครกำลังอยู่หน้าประตูเอริก้าไม่ใช่เธอแน่ใช่ไหม มันรถใครนะ ฉันเคยเปิดประตูมันแล้วไม่ไม่ no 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 ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่เราจะไม่เปิดประตูกันนะเพื่อนในฟังใช้ให้ดีเราจะไม่ควรเปิดประตู ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดดีที่สุดแล้ว ไม่เปิดบางทีมันอาจจะไม่ใช่เธอเลย ฉันควรมาในแง่ อะไรอ่านไม่ทันใครอยู่ประตู เฮ้ยเพื่อนในแน่ใจนะ หวังว่าเกมมันจะไม่ไปอะนะ เพื่อนนายรู้ไหมเรากำลังทำอะไรอยู่ เฮ้ย โอ้กูสั่งพิซซ่าวันนี้เวะโอ้ย คนสั่งพิซซ่าเติมเยอะเนี่ยพิซซ่า ผมสั่งตอนไหนพิซซ่า ใครสั่งพิซซ่ามาที่บ้านของฉันอย่าบอกนะคือว่า คงไม่ใช่เธอหรอก คุณพิซซ่าครับใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเติมเยอะนะครับตอนนี้ มันดึกนะฮะใจเย็นเดี๋ยวนอนไม่หลับเฮ้ยเด็ก ใช้เวลาสักครู่ในการตอบทุกอย่างโอเคเหรอ ใช่ มันไม่ใช่เรื่องของคุณ เอาพูดอย่างนี้ปากหมานะจะโดนโดน เย็นๆเด็กๆเย็นๆฉันมีพิซซ่าเปปเปอโรนี่มาให้คุณ มันถูกจ่ายเงินแล้วเหรอ ฉันจะจ่าย ฉันจะไม่จ่ายสำหรับเงินนี้ใช่ โอเคขอบคุณ มาเอามาดิ มา ไม่มีเคล็ดลับ คุณรู้ไหมว่าคุณควรให้เคล็ดลับ อ๋อมีการ trick or treat มาเลยมาเลยเรามากินพิซซ่ากันเถอะ แปลกๆนะ หวังว่าเราจะไม่โดนเอริก้าลักพาตัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากินพิซซ่ากันเถอะพิซซ่า เดี๋ยวเมื่อกี้มีใครเคาะประตูเปล่า แม่เบ๊ะเบ๊ะ <coughs> เฮ้ยบิลลี่ ขอโทษที่ลืมบอกคุณ แต่ฉันสั่งพิซซ่าให้คุณ ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับมัน โอ้แม่ขอบคุณนะครับรักลูกนะจ๊ะ ผมก็รักแม่ครับ เนี่ยต้องเป็นลูกที่ดีนะ ให้เพื่อนอย่าเพิ่งกินหมดดีเราก็จะกินได้นะ ไม่อ่านเอง ฮะ เราจะอ่านใครก่อนอ่านอดีตไปก็ ฉันรู้ว่าคุณชอบของขวัญ ไปดูที่โรงรถสิ ทำไมคุณถึงทำสิ่งนี้ คืออะไร ไหนอ่านข้อความสิ ฉันจะโทรหาตำรวจถ้าคุณไม่หยุดเอา ตอนนี้คุณเพิกเฉยต่อฉันเหรออะไร กันนะ เพื่อนไหนลองอ่านข้อความ อ่านข้อความดีๆนะ ฉันบอกคุณแล้ว ไปที่โรงรถของขวัญอะไรอีกวันนี้จะเจอศพคุณหรือเปล่า เขาจะเอาอะไรมาเลยครับผมไหมผมกลัว เขาจะมาทำอะไรผมของขวัญเหรอ อย่า ว้ายมึงเติมเยอะมึงตาบอดบอบักควายมึงเอ้ย คือ มันคือหัวของคนเสิร์ฟพิซซ่า อีเอริกา ฉันกลัวตำรวจพวกข้ามึงเอ้ย ไม่น่าเลยไม่น่าเลยเอริกามันโรคจิตไปแล้ว พลังงานดับเพื่อนฉันว่าแล้วว่าเราต้องเป็นจังซี โอชี เอริกาต้องทำสิ่งนี้แต่มันโรคจิตไปแล้วเอริกามันเป็นผู้หญิงจริงไหมเนี่ยมันเป็นฆาตกรวะ เป็นคุณเหรอ เพื่อนได้ดูสิ่งที่มันทำสิ คุณกำลังพูดอะไรเอริกานี่ไม่ตลกเลยฉันจะโทรหาตำรวจคุณไปทางนี้ใกล้เกินไป ฉันเห็นใครบางคนคุณเป็นบิลลี่เหรอ อย่าส่งรูปยิ้มให้ผมได้ไหมเดี๋ยวผมพิมพ์กลับเลย กรุณาเอริก้าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเถอะ มันอยู่ข้างนอกเพื่อน ชิบหายแล้วกูทำไม นายควรอยู่เฉยๆนะ อะไร อย่าทำกูเฮ้ยว้ายไปไกลไปไกลอย่ามาใกล้กูไอ้ ใครจะไม่ฉลาดเท่าผมแล้ว ไม่นะเพื่อนเอียนี่ก้ามันจะฆ่ามึงอะ มันจะฆ่าเราจะฆ่าเราเอียนี่ก้ามันถือมีดมึงจะพูดทำไมล่ะ อย่าเปิด ไปรอดหรือยัง เพื่อน หัวใจเรามันเต้นแรงมาก อย่า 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 ฮะ เย้ เยติกา กูไม่น่าไปก้มปึกมันเลย และในที่สุดคดีของคุณก็ได้จบลง โอ้ย เกือบไปแล้วขนลุกฟู่เลยร้อนหลังร้อนตูดร้อนหัวร้อนทั้งหมดตัวไปหมดแล้ว ตำรวจใจเย็นนะครับตำรวจช่วยผมก่อนตอนนี้ผมติดอยู่ในบ้านเข้าใจไหม คุณยังมีชีวิตอยู่เนื่องจากปฏิบัติการอย่างรวดเร็วของคุณจึงหลบหนีอดีตของคุณไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้จนกนิกซึ่ง เย้และในตอนนี้เราก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> สำหรับการกรีด จะพอมั่งโอเคนะเอาละครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า